กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนน ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ส่งผลให้หมู่บ้านเกิดความสำเร็จในการดำเนินงานดังนี้ ผลสำเร็จจากพลังแห่งปัญญา คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนน ร่วมกับสมาชิกช่วยกันคิดหาแนวทางร่วมกัน ให้เงินของกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้น มีเงินงอกเงย จนสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้าน ได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
และสามารถต่อยอดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เสริมสร้างความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน โดยมีกิจกรรมดังนี้ การจำหน่ายเสื้อกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้กำไร 21,883 บาท การจำหน่ายหมวกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้กำไร 3,970 บาท การจำหน่ายดอกมะลิในวันแม่แห่งชาติ ได้กำไร 750 บาท รวมเงินจากพลังแห่งปัญญาทั้งสิ้น 26,603 บาท และกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ เป็นกิจกรรมที่ถูกขับเคลื่อนโดยไม่พึ่งงบประมาณของทางราชการ จนประสบผลสำเร็จ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการร่วมแสดงออกของประชาชนถึงความรักที่มีต่อแม่ และแม่ของแผ่นดิน และเสริมสร้างความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อให้ทุกคนได้ออกกำลังกาย เล่นกีฬา ห่างไกลยาเสพติด ผลสำเร็จจากพลังแห่งศรัทธา คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนน ร่วมกับสมาชิก มีการสร้างพลังศรัทธาโดยการประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน ร่วมมือ ร่วมแรงใจกันสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ทำให้มีเงินงอกเงย จนสามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านได้อย่างยั่งยืน เช่น การทำผ้าป่าสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกปี รับสมทบเงินจากเจ้าภาพงานฌาปนกิจ รับสมทบจากกองทุนสวัสดิการธนาคารขยะ รับสมทบจากกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมในหมู่บ้าน รับสมทบจากหน่วยงานภาครัฐ ที่ศรัทธากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนตั้งแต่ปี 2550 ถึงปัจจุบัน รวมเงินจากพลังแห่งศรัทธาเป็นเงินทั้งสิ้น 50,088 บาท ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนน โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและสมาชิก ร่วมประชุมกัน ช่วยกันพัฒนาศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ไว้เพื่อให้ลูกหลานเยาวชนคนในหมู่บ้านและตำบล สามารถนำมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ ก่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อขยายพลังแห่งความดีของคนในหมู่บ้านให้กว้างขวางขึ้น 2. เพื่อเสริมสร้างกระบวนการในหมู่บ้านและชุมชน ด้านความคิด ความรู้ การแลกเปลี่ยน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด โดยการใช้กระบวนการดังกล่าว เพื่อให้บรรลุความเข้มแข็งได้อย่างแท้จริง 3. เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะ สนับสนุนให้คนทำดีและเสียสละเพื่อหมู่บ้าน 4. เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียง เป็นการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืน เป็นผลทำให้ปัญหาพื้นฐานของหมู่บ้านลดลง
และข้อ 5 เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน และพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อก่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน ทั้งภายในหมู่บ้านเอง และระหว่างหมู่บ้านในตำบลโนนสำราญ และพร้อมเป็นตำบลเข้มแข็งอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน